ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตาม ไปชมกันเลยครับ ตัดกลับมาอีกพื้นที่หนึ่งของการแข่งขัน ได้มีหญิงคนหนึ่งกำลังเฝ้าธงของเขาอยู่ เฮ้ย นี่มันก็น่าเบื่อจริงๆนะ ที่ข้านะ ต้องเฝ้าเจ้าธงนี่อยู่คนเดียว เอ๊ะ นั่น ใครกันนะ เจ้าสองคนนั้น ก็มองเห็นธงของข้านี่ แต่ดูเหมือนว่ามัน จะไม่สนใจเลยแฮะ แต่ดูเหมือนว่าสองคนนั้น จะไม่ได้มาเพียงลำพัง เอ๊ะ นั่น ทำไมถึงมีกิ้งก่าเทียนหยาน เยอะมากมายขนาดนี้นะ นี่มันแปลกมากเลยนะ ที่กิ้งก่าพวกนั้น ติดตามเจ้าสองคนนั่นไป ชักน่าสนใจแล้วแฮะ แบบนี้ข้า คงต้องตามพวกนั้นไปดูหน่อยแล้ว เออหลิง เขาได้ตามชายแปลกหน้าสองคนนั้นไป อ๋อ แบบนี้เองสินะ เจ้าพวกนั่นเป็นคนรวบรวมกิ้งก่าเทียนหยางเองสินะ นี่พวกเรานะก็รวบรวมกิ้งก่าเทียนหยางมามากมายแล้วนะ แบบนี้โจหยวนนะ ไม่น่ารอดแน่ ที่แท้จุดประสงค์ของเจ้าพวกนี้ ก็คือจัดการโจหยวนอย่างนั้นสินะ ไม่ได้การละ ข้าต้องไปบอกเรื่องนี้กับเขา ตัดกลับมาที่อีกฝั่งที่โจหยวนนั้นอยู่ เอ๊ะ นั่น เออหลิงอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ นี่ เออหลิง ทำไมเจ้า ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ อย่าเพิ่งถามอะไรข้าเลย โจหยวน เร็วเข้า ตอนนี้นะสูต้วนได้รวบรวมกำลังคนและกิ้งก่าเทียนหยางมามากมาย เพื่อที่จะจัดการกับเจ้า เจ้าน่ะรีบไปกับข้าก่อน อะไรกัน จัดการข้าอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะ ว่าแต่นะ ทำไมพวกเขา ถึงรวบรวมกิ้งก่า เทียนหยาง มาได้มากมายอย่างนั้นล่ะ ข้าเองก็ไม่รู้นะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีสิ่งที่ดึงดูดพวกมันมาอยู่ แต่ไอ้เจ้าบ้า นี่เจ้ามัวถามอะไรอยู่ รีบไปกันได้แล้ว กิ้งก่ายักษ์อย่างนั้นเหรอ พี่ชายสูต้วนคนนี้ ช่างเป็นคนที่มีน้ำใจจริงๆ เอ๊ะ นี่โจหยวน เจ้าน่ะ มัวคิดอะไรอยู่ <laughs> ใจเย็นก่อน ข้าน่ะรู้ดีว่าข้าทำอะไรอยู่ ในเมื่อเขาต้องการจะมาหาข้า ข้าก็พร้อมที่ต้อนรับเขา โจหยวน เจ้านี่ มันหัวแข็งไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ แต่ก็ช่างเถอะ ข้าน่ะ จะอยู่ตรงนี้ ถ้ามีอะไรผิดพลาด ข้าจะพาเจ้าหนีทันที ขอบใจนะ เออหลิง หลังจากนั้นไม่นาน โจหยวน เขาก็พบกับกิ้งก่ายักษ์เทียนหยาง มา เข้ามาให้หมดเลย ฮ่า สองตัวเหรอ เปล่า พวกข้านะมาเป็นฝูง กิ้งก่าเทียนหยางนั้น เขาได้พุ่งเข้าไปโจมตีใส่โจหยวน นี่โจหยวน นี่มันก็มากเกินไปนะ เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา มาดูนี่สิ มีอะไรดีๆให้ชมกันแล้ว <laughs> เจ้าเด็กนั่น ครั้งนี้คงไม่รอดแน่ โจหยวนนั้น เขาได้มองกิ้งก่าเทียนหยาง เพื่อที่รอเวลาที่พวกมันนั้น จะเข้ามาอยู่ในรัศมีเขตพลังของเขา เมื่อกิ้งก่าพวกนั้นเข้ามาใกล้รัศมีของโจหยวนนั้น เขาได้กระแทกพู่กันหยวนของเขาลงไปกับพื้นอย่างรุนแรง ทันใดนั้นได้มีม่านพลังปรากฏขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อกวนการรับรู้ของพวกกิ้งก่าเทียนหยาง ไอ้เจ้านี่ทำได้แค่ยื้อเวลาแล้ววะ นี่โจหยวน ถึงแม้ว่าเจ้าจะก่อกวนการรับรู้ของมันได้ แต่ว่านะ มันน่ะ ก็มีมากเกินไป เจ้าจะจัดการยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวข้าน่ะ จะทำให้ดู หลังจากที่โจหยวน เขาได้พูดคุยเสร็จ เขาได้กระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้า และจัดการโจมตีใส่กิ้งก่าเทียนหยาน พวกเจ้า ดับไปซะ <laughs> ไอ้เจ้าบ้านี่ มันทำอะไรของมันอยู่วะ ร้องเพลงให้กิ้งก่าฟังหรือไง <laughs> หลังจากการโจมตีของโจหยวน ดูเหมือนว่ากิ้งก่านั้น จะไม่เป็นอะไรเลย นี่ โจหยวน เจ้าน่ะทำอะไรของเจ้ากันแน่เนี่ย <laughs> ใจเย็นก่อน ของจริงนะมันต่อจากนี้ต่างหาก หลังจากสิ้นเสียงของโจหยวนนั้น กิ้งก่ายักษ์เทียนหยาน ได้มีเลือดออกมาจากทางทวารทั้งเจ็ด และในที่สุดพวกมันก็ตายไปทันที เฮ้ยเฮ้ยพวกเรา นั่นน่ะ มันอะไรกันน่ะ เฮ้ย ไอ้เจ้าเด็กนี่ มันทำบ้าอะไรของมัน ทำไมกิ้งก่าเทียนหยาน ถึงได้ตายได้ทันที หลังจากที่กิ้งก่าเทียนหยางได้ตายลงไป พวกมันนั้นได้กลายเป็นผนึกวิญญาณ แต่จำนวนของมันนั้นไม่ได้มีเพียงแค่อันเดียว เพราะมันมากันเป็นฝูง โจหยวนเขาได้มองเห็นผลึกเหล่านี้อย่างมากมาย ผลึกวิญญาณเหล่านี้ มีมากมายเลยแฮะ แค่นี้ก็น่าจะพอ สำหรับการวิวัฒนาการของพู่กันหยวนของเรา โจหยวนนั้น เขาได้ใช้พู่กันหยวนของเขา ดูดซับเอาพลังผลึกวิญญาณของสัตว์ร้ายเหล่านั้น ทันใดนั้น ได้เกิดมีเสียงฟ้าผ่า ลงมายังพื้นดิน สำเร็จทีเถอะ เอ๊ะ นั่น มันอะไรกันนะ หลังจากที่ได้มีท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดนั้น ดูเหมือนว่า อาวุธของโจหยวน จะได้เริ่มวิวัฒนาการแล้ว ในที่สุด พู่กันหยวนของข้า ก็ได้วิวัฒนาการ เป็นอาวุธเซียน ระดับต้นกำเนิดสวรรค์แล้ว นี่เหรออาวุธวิวัฒนาการของมัน ทำไมมัน ถึงเล็กลงอย่างนี้ล่ะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พู่กันหยวนของเขา ไม่จำเป็นต้องห้อยไว้ที่เอวตลอดเวลาแล้ว เพราะตอนนี้เขาสามารถเก็บพู่กันหยวนไว้ในพลังฉีในร่างกายของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูมาตั้งนานผมเพิ่งรู้ว่าพู่กันหยวนนั้นมันห้อยติดตัวไว้ อ๋อ ที่แท้เจ้า ก็ต้องการใช้ สัตว์อสูรพวกนี้ในการวิวัฒนาการ อาวุธอย่างนั้นสินะ เจ้านี่ <laughs> ตอนนี้นะ เรื่องที่ข้าคิดจะทำ ก็ทำไปเสร็จแล้ว แต่ดูเหมือนว่า จะมีอีกเรื่อง ที่ยังต้องทำให้เสร็จ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่พี่ซู ดูเหมือนว่ามัน จะมองมาที่เรานะ เฮ้ย แล้วยังไงกันล่ะวะ ถึงยังไงซะมันนะก็อยู่แค่ระดับสวรรค์เริ่มต้นขั้นที่4เท่านั้นเอง กลัวอะไรมันล่ะ แต่พี่ซูมันน่ะมาจากเทียนเสียนจงเลยนะ เฮ้ยพวกเจ้าน่ะ จะกลัวมันอะไรกันล่ะ มันมาแค่คนเดียวเอง เราเน่ะมีกันเป็นฝูง นี่โจหยวน เจ้าน่ะเก่งมากเลยนะ แม้แต่สัตว์ร้าย ก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้อย่างนั้นเหรอ นี่พี่ซู ของขวัญจากท่านน่ะ ช่วยให้ข้า ไม่ได้ออกแรงตามหาเลยนะ ขอบใจท่านมาก ของขวัญบ้าบออะไรกันวะ แก สักทีดีไหม ทีเดียวเหรอท่าน ไม่พอมั้ง สองสามทีไปเลย <laughs> ต่อล้อต่อเถียง โจหยวน ตอนนี้เจ้าน่ะ ไม่รอดเนื้อมือข้าแน่ ตายซะ นี่ โจหยวน ระวังนะ จงออกมา ผู้กันหยวน โจหยวนนั้น เขาได้เรียกผู้กันหยวนของเขาออกมา แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ตั้งใจที่จะป้องกัน เขาได้ปล่อยผู้กันหยวนของเขาใส่สูต้วน <laughs> โจหยวน เจ้าอวดดีเกินไปหรือเปล่า อาวุธของเจ้าน่ะ เห็นได้ชัดว่ามันอยู่แค่ระดับเซียนสวรรค์ขั้นที่ 1 <laughs> คิดจะมาสู้กับอาวุธของข้าที่อยู่ถึงขั้นที่ 6 เลยเหรอ เฮ้ย บ้านะ พลังป้องกันของข้าโดนทำลายอย่างนั้นเหรอ นั่นไง ข้าว่าแล้ว ลูกพี่โม้อยู่ได้ พวกข้าน่ะโดนเล่นงานกันหมดแล้วเนี่ย เหล่าสาวกของสูต้วนนั้นต่างโดนโจหยวนเล่นงานเข้าให้แล้ว ช่วยไม่ได้นะ พวกท่านนะหาเรื่องข้าก่อนเอง ลูกน้องของสูต้วนนั้นค่อยๆร่วงลงจากบนฟ้ากระแทกเข้าไปที่พื้นอย่างรุนแรง บ้านะ มันเป็นไปได้ไงเนี่ย ไอ้เจ้านี่ เฮ้ย ข้านะ ไม่เชื่อหรอกว่าพวกข้านะจะจัดการกับเจ้า ไอ้ศิษย์คนธรรมดาจากเทียนเสียนจงไม่ได้ เฮ้ย เหงื่อซิบเลย เหงื่อซิบเลย เฮ้ย อย่างเจ้านะ เจอนี่หน่อยเป็นไง จงออกมา เตาหลอมเปลวเพลิง ครั้งนี้เจ้าไม่รอดแน่ รับไปซะ โจหยวน รับอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่รับหรอก มีแต่ข้าจะตัดทิ้งไป เฮ้ย เจ้านี่ มันตัดเปลวเพลิงของข้าออกเป็นสองส่วนได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ข้าไม่ยอมหรอก แก <laughs> ดูสิว่าครั้งนี้เจ้าจะรับมือยังไง ลูกเดียวไม่พอเหรอ เอาไปอีกสี่ห้าลูกไหมล่ะ ครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับบทแห่งเทพเจ้าดงหยวนนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมคลิปเมื่อกี้อะ คลิปที่แล้วมีคนถูกใจมากเลยครับ ก็ขอบคุณมากครับที่กดติดตามให้กดไลค์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่วงนี้เอาไปวันละคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวจะมาอัพลงให้รัวๆเลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ